อาจารย์คะ สมาธิสำคัญอย่างไรกับการเล่นกีฬาคะ
คือต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วการที่คนเราเนี่ยมีสมาธิเป็นเรื่องดีนะครับ แต่ประเด็นปัญหาหลักอย่างหนึ่งคือเมื่อเราพูดถึงเรื่องสมาธิในการกีฬาแล้วเนี่ยคนมักที่จะนึกถึงว่าการที่เป็นนั่งสมาธินั่งนิ่งๆหายใจเข้าออกท่องพุทท่องโธ นะครับแต่เวลาที่นักกีฬาไปแข่งจริงๆแล้วอะครับเวลาเขาจะแข่งหรือว่าจะทำแข่งขันในเกมเนี่ยฮะมันนั่งแบบนั้นไม่ได้ครับมันนั่งนิ่งๆไม่ได้ครับมันเป็นสิ่งแวดล้อมที่มันเต็มไปด้วย environment เต็มๆเลยที่มีการแข่งขันมี pressure มีความคาดหวังทุกอย่างมันเป็นเขาเรียกว่าแรงกระตุ้นครับที่ทำให้นักกีฬาเนี่ยเกิดการไซส์นะครับเกิดการตื่นเต้นความตื่นเต้นที่มันไม่สามารถที่จะ control มันได้ดังนั้นตัวหนึ่งเนี่ยถามว่าสมาธิในการกีฬาเนี่ยมันดีไม่ดีครับแต่ผมขออนุญาตเล่าให้ฟัง เพื่ออธิบายความนิดนึงสมาธิสิ่งที่ผมพูดในวันนี้สมาธิตัวหนึ่งเนี่ยกับสติเนี่ยสองตัวนะสมาธินะฮะกับสติเนี่ย วันนี้เราต้องแยกกันให้ออกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วการที่มีสมาธิหรือมีสติจริงๆแล้วมันมีคำหลักๆที่เราใช้ผมว่าจะตรงที่สุดครับตรงมากที่สุดนะฮะคือการโฟกัสนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการมี สมาธิคือต้องติดนิ่งนั่งนิ่งๆมีสมาธิกับเกมทุกอย่างมันก็คือคำเดียวกันนั่นแหละจริงๆอยากจะบอกอย่างนั้นนะครับแต่ทีเนี้ยเราไปใช้คำว่าสมาธิปุ๊บ สมาธิที่นักกีฬาต้องมีจริงๆเนี่ยมันเป็นไปด้วย เรียกว่าสมาธิในการ concentrate ในการ control ตัวเองมีสติในการจัดการกับตัวเองและมีการโฟกัสกับเกมโฟกัสกับสิ่งที่ต้องโฟกัสนะครับดังนั้นคำว่าสมาธิตรงนี้มันจึงเป็นตัวแทนของเขาเรียกว่า synonym ของการมีสติหรือ mindfulness แล้วก็มีการโฟกัส concentration พวกนี้ครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลยนะครับแต่เราใช้ภาษาไทยในความหมายของมันคือสมาธินะครับแต่ทีนี้สิ่งที่เราใช้ในการกีฬาเนี่ยสมาธิมันจะต้องมีสติและมีการโฟกัสเอาเข้าไปด้วยซึ่ง3ตัวนี้มันจะมาด้วยกันนะครับ เวลาที่นักกีฬา เตลิดนะครับเตลิดจริงเนี่ยสติหายไปเลยนะฮะต่อให้มีร่างกายทักษะดีแต่ถ้าไม่มีสติก็พังเพราะมันจะไม่สามารถกลับมาโฟกัสสิ่งนั้นได้และฐานสำคัญของสติ ก็คือสมาธิถ้าเกิดไม่ได้ฝึกสมาธิไม่ได้มีการฝึกการควบคุมลมหายใจไม่มีการ control ตัวเองให้นิ่งๆคือ control ความคิดตัวเองให้มันเล็กลงมานะครับเวลาแข่งจริงๆเนี่ยสติก็ดึงมาใช้ไม่ได้ นะครับดังนั้นสมาธิมันคือรากฐานของสติและมันคือรากฐานที่สำคัญของการโฟกัสนะครับถามว่าช่วยได้เยอะไหมผมบอกเลยช่วยได้เยอะที่สุดเลยนะครับเพราะตัวนี้สิ่งที่วิจัยออกมาผมค้นพบว่ามันคือจุดเชื่อมต่อที่ทำให้นักกีฬาเนี่ยเกิด ความเข้มแข็งให้จิตใจเกิดความมั่นใจนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเชื่อมครับ เพราะเวลาเราฝึกไปแล้วถ้าเกิดเราไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีโฟกัสเนี่ยเราก็จะเตลิดครับ เหมือนกับเวลาที่เราเอาน้ำใส่ขวดเนี่ยนะฮะแล้วก็มีเศษตะกอนลงไปนะครับ ถ้าเราเขย่ามาเนี่ยตะกอนเนี่ยมันก็จะฟุ้งครับ มันก็จะฟุ้ง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติตัวนั้นคือการทำให้ตะกอนตัวนั้นนะฮะมันติดมันนิ่งที่เร็วที่สุดให้มันตกตะกอนเร็วที่สุดเพื่อแยกชั้นเราจะเห็นครับ นั่นแหละครับคือเทคนิคของส่วนที่ผมใช้ว่าในการอธิบายเรื่องของการสร้างสติ เพราะว่าถ้าเรื่องฟุ้งอยู่ในหัวเราเนี่ยฮะ ตะกอนมันฟุ้งอยู่เนี่ยเราก็คิดไม่ออก เพราะนั้นเราต้องกรองมันก่อนให้มันนิ่งก่อน เพื่อสร้างความรู้ให้เร็ว สมาธิสติเนี่ยช่วยให้เรากลั่นกรองความรู้สึกบางอย่างตัว เรียกว่าสิ่งเร้าบางอย่างออกไปจากความคิดเราทำให้ความคิดเราเนี่ยเหลือแค่สิ่งที่ต้องตัดสินใจดีๆ ตัดสินใจให้ถูกให้เฉียบคม ดังนั้นการมีสมาธิและสติเนี่ยจะช่วยให้นักกีฬาตัดสินใจที่เฉียบคมได้ และเป็นการกรองความวิตกกังวล กรองความเครียดออกให้เหลือแค่สิ่งที่ต้องตัดสินใจ โดยใช้ข้อมูลจริง ๆ ที่เกิดขึ้นทำให้การตัดสินใจนั้น มันเฉียบคมว่องไวและถูกต้องนะครับ ซึ่งกระบวนการถ้าเราพูดถึงเรื่องของ information processing หรือการประมวลข้อมูลข่าวสารเนี่ยถ้าข้อมูลมันเยอะไปหมดเนี่ยเราประมวลไม่ได้ ดังนั้นนะครับเราต้องตัดข้อมูลที่ไม่จำเป็นบางอย่างออกไป นะฮะ เช่นข้อมูลความรู้สึกกลัวแพ้อยากชนะตื่นเต้นทุกอย่างมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ ตัดมันออกไปกรองมันไปให้เหลือแค่ข้อมูลที่เราต้องการจริง ๆ ตรงนี้ มันก็ช่วยให้เราเนี่ยตัดสินใจได้เร็วขึ้นและดีขึ้นนะครับ ดังนั้นสมาธิสติและการโฟกัสในการกีฬาจะช่วยให้นักกีฬาเนี่ย กรองสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปทำให้เหลือแต่สิ่งที่ต้องตัดสินใจจริง ๆ เป็นข้อมูลจริง ๆ และทำให้นักกีฬาเนี่ยตัดสินใจได้รวดเร็วคล่องว่องไวถูกต้องนะครับ ซึ่งตรงนี้เองมันเป็นเรื่องของกระบวนการทำงานของสมองในนี้ครับ ซึ่งกระบวนการนี้ผมเรียกมันว่า Cognition Action Circle เรื่อง Physio Neuro เนี่ยผมบอกเลยครับ มันเต็มไปด้วยข้อมูลที่บอกว่าเมื่อเรามีสติเราหายใจลึกเนี่ยเราสามารถที่จะ ให้เพิ่มการทำงานของระบบประสาทโดยเฉพาะสมองที่เป็น frontal lobe นะครับเป็นฮิปโปแคมปัสแล้วเป็น amygdala ให้ทำงานได้ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นการเรื่องยับยั้งในเรื่องของอารมณ์นะครับ จากนั้นเองเนี่ยสมองก็จะผลิต คลื่นสมองนะครับคลื่นสมองที่มัน shift นะครับลงมาสู่อัลฟาเนี่ยได้เร็วขึ้นขณะเดียวกันการหลั่งของสารเคมีออกมาจากสมองออกมาเนี่ยก็จะลดลงเรื่องของคอร์ติซอลขณะเดียวกันก็จะไป shoot ในเรื่องของอะดรีนาลีน โดปามีนขึ้นนะครับนั่นแหละครับคือข้อมูลที่ทำให้นักกีฬาเนี่ย สามารถเล่นได้เขาเรียกว่าให้ลดความวิตกกังวลได้ แล้วก็เล่นกีฬา ไปสู่ทักษะที่ เต็มที่ของเขาได้ เต็มศักยภาพได้และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมนำมาฝากในวันนี้กับคำถามที่บอกให้ว่า สมาธิ สติ สมาธิเนี่ยช่วยนักกีฬาได้อย่างไรบ้างครับผม สวัสดีครับ